คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับครู
สวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับขอโทษนะที่ให้ถือสายรอนานเลย
อุ้ยไม่เป็นไรเลยครับ
นะฮะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่มีคนฝากมาเล่า
ถูกต้องครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับถนนแน่นอนเลยเพราะว่าตั้งชื่อเรื่องว่าถนนสายหลอน
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับครูเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเคครับงั้นก็ขออนุญาตนะครับเริ่มต้นก็ขออนุญาตทักทายสวัสดีคุณนัท
ครับ
ทีมงานแอดมินและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อือฮึ
เรื่องนี้ครับได้รับการถ่ายทอดมาจาก ท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับฝากเรื่องมาเล่าชื่อว่าคุณพล
ครับ
แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องครับคุณนัทผมถามหน่อยคุณนัทเดินทางมาทั่วประเทศแล้ว
อืม
สายถนนไปทางเหนือใต้ออกตกอีสานคุณนัทว่าถนนสายไหนน่ากลัวสุดในความรู้สึก
ถนนสายไหนน่ากลัวสุดมันคือผมต้องใช้คำนี้แต่ละสายมันน่ากลัวไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
แต่ว่าที่เอาที่เราขับรถแล้วกลัวนะ
ครับ
ผมว่าขึ้นเหนือน่ากลัวเพราะว่ามันขึ้นเขาแล้วก็มีโค้งเยอะ
อันนั้นแสดงว่าน่ากลัวในลักษณะของภูมิประเทศ
อ่ะถูก
นะครับ แล้วถ้าเรื่องความหลอนล่ะครับ
ถ้าความหลอนผมยกให้ทางใต้
อืม จริงนะทางใต้เวลาถ้าเราขับกลางคืนมันยิงตรงยาวๆแถวประจวบแถวอะไรมันน่ากลัวนะแล้วมันไม่มีไฟทางด้วยมันมืดตื้อเลย
ถูก ใช่ อืม อืม
อืม โอเคแต่เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับถนนขึ้นทางเหนือ
เอาอืม
โอเค เรื่องนี้ครับคุณพลก็ถ่ายทอดมาว่า เขามีหน้าที่ครับอาชีพของเขาคือขับรถส่งของ
ครับ
แล้วคราวนี้เวลาขับรถส่งของถ้าเรา อาชีพนี้เขาจะมีเท่าที่ผมถามข้อมูลมานะครับในส่วนของคนอื่นเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ของคุณพลนี่เขาจะมีการระบุเลยเช่นเอาของไปส่งที่บริษัทนี้ ให้ทันเวลา 9 โมงเช้าสมมติว่า 9 โมงเช้า
อืม
คุณจะออกกี่โมงก็เรื่องของคุณ
ครับ
แต่คุณต้องไปให้ทัน 9 โมงเช้าพอแล้ว
อืม
คราวนี้ครับของคุณพลเองก็เหมือนกัน ทางบริษัทให้เอาของไปส่งคราวนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าจะออกกี่โมงดีโดยที่ธรรมดาถ้าเกิดขับรถทางไกลครับเขาก็จะมีคนที่นั่งข้างให้หนึ่งคน
อ่า
ซึ่ง กรณีของคุณพลอ่ะมีน้องคนหนึ่งชื่อไอจี๊ดแต่คุณพลเรียกว่าไอจี๊ด
ครับ
นั่งติดรถไปด้วยเขาคุยกันสองคนว่าเอายังไงดีเราจะไปถึงพรุ่งนี้เราต้องไปส่งให้ทันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง จะออกกี่โมง
อืม
ก็คำนวณเวลาครับว่าตอนนั้นที่พูดคุยกันประมาณ 9 โมงก็คุยกันว่าเฮ้ยพี่ออกตอนค่ำๆหน่อยไหมรถมันไม่เยอะแล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆยังไงก็ทันแน่ๆ
เออ
คุณ
ครับ
พลก็บอกว่าโอเคก็ดีนะตอนค่ำๆหน่อยมันไม่มืดมันไม่รถติดแล้วก็เย็นสบายดีด้วย
อืม
ก็ตกลงกันตามนั้นครับคราวนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นก็เริ่มออกเดินทางขับจากทางภาคกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคราวนี้ พอเราไปถึงช่วงทางขึ้นเหนือครับให้ท่านจินตนาการว่ามันจะเป็นลักษณะของทางที่ขึ้นเขาถ้าท่านใดเคยขึ้นอาจจะนึกภาพออกแต่ถ้าใครไม่เคยขึ้นทางเหนือจะนึกภาพไม่ค่อยออกตรงนี้ขออธิบายนิดนึงว่าเวลาขึ้นเขาครับบางช่วงอ่ะมันจะเป็นแค่ถนน2เลนคือเราขึ้น1เลนกับรถสวนมาอีก1เลน
อืม ครับ
ซ้ายมืออย่างที่คุณนัทบอกมันเป็นเหว
อืม
เวลามันขับมันต้องระมัดระวังพอสมควรเลย ดังนั้นระหว่างบางช่วงครับขึ้นไปก็ใช้เวลาในการขับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับแต่คราวนี้คุณนายเขาบอกว่า คุณพลเขาบอกว่าระหว่างขับไปนานๆทีมันจะมีรถสวนมานะแต่เวลาสวนมาเสร็จปุ๊บก็ยิงไฟใส่ปั๊บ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 
อ้อ โอ้
ทางคุณพลก็อะไรวะยิงไฟใส่ทำไมอ่ะก็ไม่ได้จะแซงหน่อยแล้วก็ไม่ได้กินเลนหรืออะไรเลยแล้วยิงอย่างเงี้ยระหว่างทางขึ้นเขามันอันตรายมากนะถ้าแสบตาหยิบพวงมาลัยอะไรพวกนี้จะทำยังไงก็บ่นมากับไอ้จี๊ดตลอดทางครับ
อืม
ขับขึ้นไปอีกคราวนี้บางทีรถขับตามหลังมาบีบแตรใส่ไปยินปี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 น สลับกับถ้ามีรถสวนมาก็กระพริบไฟใส่มั่งบีบแตรใส่มั่ง
อ้อ อ้อ
นะคราวนี้สองคนก็เริ่มคุยกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ หรือว่าประตูลืมปิดหรือของมันจะหล่นไหมอะไรไหม
ครับ
คราวนี้ครับด้วยความที่มันขับอยู่นั้นน่ะมันไม่สามารถจอดรถลงไปเช็คได้แหละ เพราะมันจอดรถลงนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ก็คุยกันว่าจี๊ดมึงทำอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแน่แล้วนะจี๊ดบอกว่าเรียบร้อยแล้วพี่เรียบร้อยแน่นอน เพราะว่าตอนที่มานะผมจัดการเป็นคนล็อกผ้าใบเองอะไรเองหมดทุกอย่างดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องมีไม่มีของอะไรตกแน่ก็คิดกันอะไรวะแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ
คราวนี้พอเราพ้นจากทาง ขึ้นเขาครับมันจะเป็นถนนที่กว้างหน่อยละเป็นถนนปกติที่ซ้ายมือไม่ใช่เหวละ
อืม
วิ่งไปสักพักหนึ่งคราวนี้ครับตัวคนเองเขาบอกว่าคุณตีผมเห็นเงาเหมือนเงาคนยืนอยู่ข้างถนน
อ้อ
แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีใครชาวบ้านแถบนี้มายืนหรืออะไรก็แล้วแต่เขา
ครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเริ่มกลัวคือเขาวิ่งตามรถ
วิ่งตามรถ
อยู่ๆจาก
อืม
ใช่ครับจากยืนอยู่ฝั่งขวามือฝั่งตรงข้ามเพราะมันเป็นเลนสวนกันใช่ไหมครับยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ๆเริ่มวิ่งตามรถวิ่งมาที่ถนนทางเลนของเขาอะ
อ้อ อ้อ
อีกฝั่งหนึ่งวิ่งมาเรื่อยๆแต่คราวนี้ตัวคนเองเขาบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอเหตุการณ์พวกนี้สิ่งที่เขาทำคือเขาต้องแกล้งเหมือนไม่สนใจ
อืม
กูตีครับผมก็ทำเป็นไม่สนใจเลยผมก็ขับไปเรื่อยๆแต่สักพักหนึ่งผมก็เหลือบไปมองเป็นระยะ บางช่วงแรกยังเห็นอยู่แต่สักพักหนึ่งอ่ะผมไม่เห็นใครวิ่งทางนู้นแล้วก็เลยอุ่นใจแล้วโอเคคงไม่ได้ตามอะไรกันมาแล้วแต่กูตีผมคิดผิด เพราะเวลาผมเหลือบไปมองกระจกข้างครับผมถึงได้เห็นว่าผู้หญิงคนวิ่งตามอยู่วิ่งตามมาทางด้านหลัง
โอ้โฮ
ย้ายมาจากด้านนู้นแล้วแล้ววิ่งตามมาด้านหลังผม
อ้อ
ผมก็เอาไงวะผมก็พยายามจะเหลือบมองว่าไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดกูเห็นแบบนี้ปรากฏว่าไอ้จี๊ดก็มองไปด้านข้างด้านซ้ายมือครับเหมือนมองอยู่ด้านข้าง ไม่สนใจหันมามองเลย
อืม
แล้วอย่างที่บอกครับว่าคุณพลเนี่ยเขาเรียนรู้แล้วว่าเขาจะต้องทำเป็นเหมือนว่าไม่เห็นถ้าเขาเรียกจี๊ดมอง ดวงญาณจะรู้ได้ว่าเขาเห็นเขาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คุณพลก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คราวนี้คุณตีสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันจะมีหลายๆช่วงที่มันเป็นทางโค้งที่รถมันจะต้องชะลอชะลอ ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆขนาบจนขนาบข้างรถได้ตี
โอ้ ย
พอละขนาบข้างรถเสร็จปุ๊บผมก็พยายามกูไม่มองก็ได้ว่าไม่มองไม่มองมองแต่ข้างหน้ามองแต่ข้างหน้า แต่คุณนัทมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเจอรู้ว่าข้างรถเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะไม่เหลือบมองเลยอ่ะ
อืม
สุดท้ายตาผมก็เหลือบมองตีสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาเอามือจับกระจกข้าง ได้แล้ว
อุ้ย
แล้วเขาก็หันหน้ามายิ้มให้ผมแล้วมันเป็นรอยยิ้มที่มันฉีกยิ้มแบบกว้างมาก
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ได้แต่พยายามไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแล้วก็พยายามเอาศอกซ้ายครับ เอื้อมไปกระทุ้งไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดไอ้จี๊ด
โอ้
ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นคือไอ้จี๊ดมันไม่ได้มองวิวกูตีไอ้จี๊ดมันหน้าซีดแล้วมันปากมันสั่นแบบ เหมือนกลัวอะไรสักอย่างอยู่ ผมก็พยายามไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดไอ้จี๊ด ไอ้จี๊ดก็ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นเลยครับและคราวนี้ตัวคุณพลเองก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดชะบุญครับจากตรงนั้นไม่ไกลมันมีปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
ตัวคุณพลเองเขาเลยบอกว่าเขาก็เลยรีบเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันชาวบ้านเนี่ยแหละครับดังนั้นมันก็จะมีตู้จ่ายน้ำมันอยู่ตู้หนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านยืนอยู่ คราวนี้พอเราเข้าไปจอดด้านในปุ๊บสงบสติอารมณ์ครับ ทั้งสองคนแล้วคราวนี้พอเราดูไปที่กระจกไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว
อืม อ่า
ตัวคุณพลเองก็เลย สงบสติอารมณ์นั้นแล้วก็บอกไอ้จี๊ดไอ้จี๊ดเฮ้ยไอ้จี๊ดแล้วก็เขย่าไอ้จี๊ดครับไอ้จี๊ดก็อ้าวอะไรพี่พลไอ้จี๊ดเมื่อกี้ กูเห็นผู้หญิงวิ่งตามกู มันวิ่งตามรถลงมา ไอ้จี๊ดก็บอกพี่พี่อย่าล้อเล่นนะ เฮ้ยมึงเชื่อกูดิกูเห็นจริงๆคือกูคนพยายามอธิบายทุกอย่างให้จี๊ดเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่สิ่งที่จี๊ดบอกพี่อย่าพูดเล่นนะไม่ใช่ไอ้จี๊ดไม่เชื่อครับ แต่สิ่งที่ไอ้จี๊ดพูดคือ บ้านฝั่งของผมมันก็มีผู้หญิงวิ่งตามเหมือนกันพี่
เฮ้ย
ที่ผมสั่นนั่นน่ะที่ผมสั่นผมพูดกับพี่ไม่ได้เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตามรถเรามาแล้วมันวิ่งจะถึงรถเราอยู่แล้ว แล้วพี่ก็เลี้ยวรถเข้ามาในปั๊ม
อ๋อ
ผมได้แต่ช็อกอยู่ว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาน่ากลัวมากเลยพี่คอเหมือนเป็นคนคอหักอะแล้วก็วิ่งมา
โอ้ย
ปากก็ยิ้มไปด้วยทาแปะปากแดงแจ๋เลยไอ้ผู้วิ่งตามรถมา
อืม
แล้วก็บอกลักษณะทั้งหมดที่ตัวเองเห็นครับซึ่งตัวคุณพลเองบอกว่าลักษณะเหมือนสิ่งที่เขาเห็นเลย คือใส่ชุดออกคือด้วยความที่มันมืดด้วยใส่ชุดที่เห็นเท่าที่เห็นจากแสงสลัวๆจากตามไฟทาง
ครับ
มันเป็นชุดที่ออกสีเขียวๆ
อืม
ส่วนของตัวไอ้จี๊ดเห็นคือออกสีแดงๆแต่ลักษณะเหมือนคนใส่ผ้าถุง
โอ้
วิ่งวิ่งตามรถ
ครับ
คราวนี้ทั้งสองคนก็ เอาไงเฮ้ยแล้วมันเอาไงดีวะเนี่ย คือสรุปแล้วตอนนี้คุณพลเองมั่นใจแล้วว่าไอ้จี๊ดก็เห็นตัวเขาก็เห็น แล้วก็เลยคิดว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวะ
อ๋อ
เราจะทำไงก็เลยตัดสินใจครับไปถามชาวบ้านแถวนั้นที่ว่ายืน ดูแลตู้น้ำมันอยู่
อืม
คนที่ดูแลเพราะว่าจะเรียกว่าเด็กปั๊มก็คงไม่ถูกนะแต่ก็เรียกเด็กปั๊มดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับ
ครับ
เด็กปั๊มที่อยู่ตรงนั้นปุ๊บทางคุณพลก็ไปถามครับว่าเมื่อกี้พวกผมเจอแบบนี้น้องพอจะรู้ไหมว่าตรงนี้มันเคยมีใครเจออะไรหรือเปล่า สิ่งที่เด็กปั๊มตอบกลับมาครับมันทำให้คุณพลยิ่ง
อืม
รู้สึกหนักขึ้นไปอีกคือเด็กปั๊มบอกว่าแถวนี้ไม่เคยมีใครเจออะไรนะพี่
เอ้า
เป็นทางวิ่งปกติเลยมีคนมาเติมน้ำมันตรงนี้คือถ้าพ้นจากปั๊มน้ำมันนี้ไปแล้วอะมันก็จะเป็นทางตรงขึ้นเขาอีกยาวเลย
อ๋อ
ที่จะไม่เจอปั๊มน้ำมันไหนอีกแล้ว คราวนี้มันก็เลยรถมาจอดตรงนี้เยอะก็ไม่เคยมีใครพูดถึงเหมือนพี่นะ
ครับ
อ้าวคราวนี้หนักกว่าเดิมครับสองคนก็เลยคุยกันแล้วเอาไงดีวะ จะไปต่อหรือว่า เช้าค่อยไปแต่ถ้าคำนวณจากเวลาแล้วถ้าเช้าค่อยไปไปไม่ทันส่งของก่อนเที่ยงแน่ๆ
อืม
พอเรามันไฟบังคับครับเพราะว่าผมถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดไปส่งสายหน่อยได้ไหมคุณพลเขาบอกไม่ได้เพราะมันเป็นสัญญามาติดเป็นเรื่องสัญญาเลยถ้าส่งของไม่ทันบริษัทเกิดความเสียหายเขาต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม
ดังนั้นยังไงเขาก็ต้องไปต่อ คุณตีคิดดูอารมณ์ผมอะที่ต้องไปต่อกับถนนขึ้นเขาแล้วไม่รู้ว่าผู้หญิงสองคนนั้นอะจะวิ่งตามมาอีกไหม
เออ เออเออ
แล้วผมทำไงแล้วก็ไฟบังคับสุดท้ายก็บอกไอ้จี๊ดมึงห้ามหลับ มึงต้องอยู่เพื่อนกูห้ามหลับ แล้วมึงขับเดี๋ยวกูขับไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆไปถ้าเจออะไรอีกมึงอย่าทักนะแล้วกูจะไม่ทักเหมือนกัน
อ๋อ
อย่างมากคือถ้าเขาวิ่งตามมาเราไม่ต้องมองเดี๋ยวจะมองแค่ข้างหน้า
อ๋อ
ก็ตกลงกันอย่างดีครับในที่สุดแล้วตัวคุณพลเองก็เริ่มออกรถจากปั๊มน้ำมันนั้น ขับไปได้ระยะหนึ่งครับอย่างที่บอกไปตรงนี้มันเป็นถนนทางตรงมีโค้งบ้างเล็กน้อยแต่มันไม่ใช่ทางขึ้นเขา
อืม
พอเราพ้นจากช่วงนี้ครับมันจะเป็นทางขึ้นเขา รถมันวิ่งเร็วมากไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นรถใหญ่ ระหว่างวิ่งไปวิ่งไปครับ มันมีจังหวะหนึ่งที่เขาเห็นผู้หญิงสองคนนั้นนะ มาถึงด้านข้างอีกแล้ว
อือหือ
แต่คราวนี้ไม่ใช่ด้านข้างหลังครับข้างหน้าสองคนยืนอยู่สองฝั่งถนนแล้วก็เดินมากลางถนน คุณพลบอกว่าคุณตีตอนนั้นสติผมแตกมากเลยแล้วที่ผมสำคัญคือไอ้จี๊ดมันก็เห็นเหมือนผมมันตะโกนพี่พี่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ยังดีที่ผมมีสติอยู่เล็กน้อยคุณตีผมขับเบี่ยงเขาได้หน่อยนึง
อ๋อ
รถไม่ถึงกับหักคว่ำแต่รถก็ไปต่อได้ผมคราวนี้ คุณตีเคยรู้สึกไหมว่าระหว่างเจอผีกับกลัวตายมันเป็นเส้นแบ่งอะก้ำกึ่งกันมากเลย
อืม
สุดท้ายสิ่งที่ผมเลือกตอนนั้นคือผมเลือกที่จะเหยียบคันเร่งเลยคือตายเป็นตายแล้ว
อืม
ผู้หญิงสองคนนั้นผมให้ตามเขามาไม่ได้เพราะว่า ผมกับไอ้จี๊ดตอนนี้รู้เลยผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงสองคนนี้ตามผมหนักแล้วแหละ พอเราผมขับต่อไปเรื่อยๆครับขับต่อมาคุณตีโชคดีที่หลังจากที่ขับพ้นจากถนนช่วงขึ้นเขาพอเราลงมาเสร็จปุ๊บมันเป็นถนนปกติแล้วมันมีวัดป่าอยู่วัดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดหลายๆคนถ้าเกิดเดาถนนเส้นนี้ออกครับจะรู้เลยว่าเมื่อลงเขาจากถนนเส้นนี้จะมีวัดป่าอยู่วัดหนึ่งขึ้นต้นด้วยชื่อวัดป่า
อืม
ผมก็เลี้ยวรถเข้าไปในนั้นครับเลี้ยวรถเข้าไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมเจอคือมีหลวงพ่อรูปหนึ่งยืนอยู่ หลวงพ่อท่านเหมือนมายืนรออยู่แล้วหลวงพ่อก็บอกว่า
อา
โยมเข้ามาก่อน แต่โยมสองคนไม่ต้องเข้ามา ผมก็งงคืออ้าวบอกให้พวกผมเข้าไปแต่บอกพวกผมสองคนไม่ต้องเข้ามาหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าโยมเข้ามาสองคนโยมผู้ชายเนี่ยแต่โยมผู้หญิงสองคนอาตมาไม่ให้เข้านะ
อืม
ยืนตรงนั้นไป คราวนี้พอหลวงพ่อพูดนี้คุณพลยิ่งมั่นใจเลยครับว่ามีดวงวิญญาณตามอยู่แน่นอน
ครับ
แต่ประเด็นคือแล้วตามเขาว่าทำไมจนถึงในนี้
โอ้
เขาไปทำอะไรให้อ่ะ
โอ้
ทุกคนก็ยิ่งงงหนักเลยสุดท้ายก็เลยเข้าไปในกุฏิหลวงพ่อครับอ่ะ หลังจากนั้นก็กราบหลวงพ่อแล้วก็สนทนาเรื่องนู้นนั้นนี้แล้วก็พยายามเล่าสิ่งที่ยังเจอให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อท่านก็นั่งฟังเฉยๆเลยครับสงบสงบเลย จากนั้นหลวงพ่อท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าอาตมารู้เหตุการณ์แล้วแหละก็เลยไปยืนรอแต่คราวนี้ อาตมาจะบอกว่า ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โยมผู้ชายคนนี้แล้วก็ชี้ไปทางจีดครับ
อืม
บอกว่า อาตมาว่าโยมอ่ะรู้สาเหตุว่าเพราะอะไร
อ้าว
พอพูดอย่างนั้นปุ๊บครับตัวคุณพลเองก็หันไปหาไอ้จี๊ดเลยไอ้จี๊ด มึงรู้เหรอผู้หญิงสองคนนั้นคือใคร ไอ้จี๊ดก็บอกว่าผมก็ไม่แน่ใจพี่แต่เมื่อกี้ตอนที่เห็นเขาเดินมากลางถนนน่ะ ผมก็เลยคลับคล้ายคลับคลาพี่คุณพลก็เลยถามคือใครถ้ามึงรู้มึงบอกกูเดี๋ยวนี้มึงคือใคร
อ้อ
คราวนี้ครับมันก็เลยเป็นที่มาคือตอนระหว่างขึ้นเขาอะครับ มันจะมีอย่างที่บอกว่า มาระยะทางไกลมากกว่าจะเจอปั๊มน้ำมันนั้น
ครับ
มันมีจังหวะหนึ่งครับคุณนัทที่ว่าระหว่างวิ่งรถมาปวดฉี่กันหนักมาก ทั้งตัวคุณพลเองท้ายจี๊ดปวดฉี่มากสุดท้ายครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปั๊มน้ำมันก็ไม่เจอทีก็เลยจอดข้างทางแล้วต่างคนต่างไปฉี่คนละทาง
อืม
คุณพลก็ไปด้านหนึ่งไอ้จี๊ดก็ไปฉี่ด้านหนึ่งแต่ระหว่างไปฉี่ครับไอ้จี๊ดก็ต้องบอกเลยว่าไอ้จี๊ดกึ่มๆนิดๆแต่คุณพลไม่ได้ดื่ม ระหว่างไปฉี่เสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าตาจี๊ดเหลือบไปเห็นศาลศาลหนึ่งอยู่ใกล้ๆตรงข้างทางเหมือนที่เวลาเราขึ้นไปทางต่างจังหวัดครับมันจะมีศาลเพียงตาอยู่
ครับ อืม
ไอ้จี๊ดระหว่างฉี่ไปก็ชะโงกหน้ามองไป เพราะตอนแรกที่ไปยืนฉี่ไปเลือกฉี่ตรงต้นไม้แต่ไม่ได้สังเกตว่ามีศาลอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ก็ชะโงกหน้าเข้าไปมองเขาบอกว่าในศาลไม่มีอะไรเลยนะ แต่ในนั้นน่ะมีตุ๊กตานางรำนอนอยู่สองตน ใช่ว่าสองตน
อืม
นอนอยู่ในนั้น ไอ้จีก็เลยบอกว่าแหมถ้าสวยนะจะมาเป็นเมียก็เลยทั้งคู่เนี่ยแหละ
โอ้ยอืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยยังไงก็อย่าลืมตามมานะจะได้เอาเป็นเมียทั้งคู่เลย พูดอย่างนั้นครับซึ่งมาตรงนี้จีก็เลยนึกออกว่าตุ๊กตานางรำที่มันล้มอยู่อย่างนั้นน่ะมันมีตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
ตนหนึ่งอ่ะคอหักอีกตนหนึ่งอ่ะอยู่ในสภาพปกติ
อ้อ
ก็เลยน่าจะเป็นไปได้ที่หลวงพ่อก็เลยบอกว่าก็โยมไปลบหลู่เขาแล้วไปเรียกให้เขาตามมาเขาก็ตามมาไงแล้วตอนนี้การที่เขาตามมาเขาอยู่ด้านหน้าที่อยู่ตรงอาตมาไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นด้วยนะ
ครับ
เพราะโยมไปพูดแบบนั้นน่ะมันลบหลู่เขามากเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตัวของคุณพลเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งตามมาใส่ชุดออกเขียวๆ เพราะมันคือสีของผ้าสบาย
อ๋อ
ส่วน ไอ้จี๊ดเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงๆตามมามันคือสบายสีแดง
ครับ
แล้วที่คอหักๆปากแดงๆก็เพราะเป็นลักษณะของนางรำ
อุ้ย
ที่วิ่งตามกันมา
เออ
คุณพลก็เลยถามหลวงพ่อแล้ว ผมจะทำยังไงอะครับ หลวงพ่อบอกว่าเขาอะไม่ได้ต้องการเอาถึงตายแต่เขาบอกว่าในเมื่อเรียกเขามาเขาก็เลยตามมา ดังนั้นเดี๋ยวอยู่ที่เนี่ยจนเช้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาเช้าเสร็จนะก็ค่อยออกจากวัดแล้วก็เดี๋ยวก็มาทำบุญใส่บาตรอะไรให้เขาไปละกันหลวงพ่อบอกตอนนี้อยู่ที่นี่ไปก่อนสุดท้ายคุณพลเลยก็เลยต้องจำใจอยู่ที่นี่ต่อครับจนถึงเช้าประมาณ 6 โมงปุ๊บก็กราบลาหลวงพ่อแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือต่อสรุปส่งของทันเวลาพอดีแบบฉิวเฉียดเลย
โอ้โห
จากนั้นคุณพลเลยบอกว่าเขาไม่เคยคิดจะจับคู่กับไอ้จี๊ดอีกเลย
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกครับเท่าที่เคยคุยกับคุณพลนะไอ้จี๊ดเวลาไปคู่กับใครก็แล้วแต่ชอบเป็นคนที่ถ้าเกิดจะติดรถอย่างน้อยต้องมีสักกระป๋องสองกระป๋อง
อืม
แล้วก็จะปากไม่ดีเจออะไรข้างทางก็ทักก็ด่าไปทั่ว มันก็เลยมีคนหลายๆคนเจอคุณพลก็เลยเล่าให้ฟังแล้วฝากเรื่องเล่านี้มาครับ
โอ้โห
ซึ่ง ผม เพิ่มเติมนิดนึง
ได้ครับ
ตอนที่ผมทำค่ายครับผมทำค่ายการ์ตูนอยู่ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้10 ปีที่แล้วครับ
อ๋อ
เคยผ่านถนนเส้นนี้ ผมจะบอกว่าถนนเส้นนี้ผมไม่เจออะไรแต่น้องคือเวลาตอนที่ผมทำค่าย มันจะมีรถหลายคันครับอย่างเช่นคันที่1มีวิทยากรคันที่2ก็จะเป็นพวกทีมงานครับพี่เลี้ยงแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ศิลปะ มารถคันที่ 2ส่วนใหญ่ครับวิทยากรจะมาก่อนเพราะว่าจะต้องไปคุยกับสถานที่ไปเตรียมเซตสถานที่อะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
ไปคุยกับ เจ้าของเช่นไปจัดค่ายที่โรงเรียนก็ไปคุยกับเจ้าของโรงเรียนอะไรพวกนี้ครับ
อืม
รถ ที่ทีมงานก็จะตามมาทีหลัง เส้นนี้เลยซึ่งตัวทีมงานเคยเล่าให้ฟังว่าครูคราวหลังถ้าเกิดจะ ไปทำค่ายที่นี่พวกผมไม่ขอเดินทางกลางคืนแล้วนะ
อืม
ผมก็เลยถามทำไมอ่ะบอกครูรู้ไหมระหว่างวิ่งอ่ะวิ่งรถอ่ะแล้วสมัยนั้นนะครับมองเรานึกย้อนกลับไปเป็น10 กว่าปีที่แล้วนะ สมัยนั้นพวกโทรศัพท์มือถือไม่ได้มีเล่นเกมอะไรกันแบบนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นน้องๆมันก็ทำได้แค่เปิดผ้าม่านดูวิวข้างทางอะไรไปตามเรื่องครับ
อืม
แต่ละคนพูดตรงกันว่าเวลาวิ่งเส้นนี้ขึ้นไปมักจะเจอคนยืนอยู่ข้างทางหรือไม่ก็วิ่งตาม
โอ้
ก็เลยพอเรานั้นมาประจวบเหมาะนี้ปุ๊บแล้วผมเคยผ่านถนนเส้นนี้มาแล้วพอเราคุณพลเล่าปุ๊บทุกอย่างมันผสานกันก็เลย โอเคถ้าเราอยู่ในบรรยากาศนั้นมันหลอนมากเลยนะ
อืมอืม ครับ
ดีที่ไม่ตกเหวตาย
ครับ
เรื่องที่คุณพลฝากมาจะประมาณนี้ครับคุณนัทครับ
โอ้โหอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันซวยเพราะปากเลยนะคุณตี
ใช่ครับสวยเพราะปากจริงๆ
ถูกไหมฮะ โชคดีนะที่เขาวิ่งมาด้วยความที่ถ้าใส่เป็นชุดสบายเฉียงแล้วมีชฎาอยู่ข้างบนเหมือนนางรำที่อยู่ในศาลน่ะ โอ้โหมันจะหลอนกว่านี้แบบเฮ้ย
อันนี้ยังโชคดีที่มาแบบนั้น
ใช
แต่คุณพลบอกว่าตอนที่เหลือบไปมองแล้วเขาเกาะกระจกได้อะ
่
แล้วก็ยิ้มให้อะตอนนั้นมือผมว่าสั่นไปหมดแล้วตีดีที่ไม่ตกเหวตายกันทั้งสองคน
อ๋อ อ๋อ โอ้บาง
เพราะมันเป็นช่วงที่ถนนมันตรงแล้ว
ครับอืมถ้าบางคนแบบตั้งสติไม่ได้นะ หักรถลงเหวตายนะฮะ
ใช่
หรือว่าตอนที่โอเคที่เขาเจอครั้งที่สองที่เขาเดินมาจากฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยเดินมาอยู่ตรงกลางถนนเนี่ยถ้าหักหลบแบบโอ้โห บางทีก็หลุดได้หลุดทางได้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับ
จริงๆ อันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีนะผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่โอเคแหละเราไปเนี่ยชวนเพื่อนไปหลายๆคนด้วยคำว่าชวนเพื่อนไปหรือว่า ในแก๊งวัยรุ่นเรานะไปแน่นอนแหละฮะต้องมีการแบบอาจจะดื่มไปแล้วบ้างหรือว่าอะไรแล้วบ้างทุกสถานที่นะครับบางทีไปแล้วก็อาจจะปวดฉี่ลงไปฉี่แล้วก็อาจจะพูดอะไรที่มันไม่เหมาะสมอ่ะอย่างเรื่องนี้ที่คุณจี๊ดบอกว่าสวยจังเลยถ้าไงถ้าสวยเนี่ยก็ตามมานะไอ้คำว่าตามมานั่นคือการเชิญเขามาแล้วนะ
อืม อืม ครับ อืม ใช่ครับ
ถูกไหม
ต้องมาเป็นเมีย
โอ้คือ
ถ้าสวยก็ตามเลยแต่มาเป็นเมียทั้งคู่เลย
โอ้โห ดูสิเพราะปากแท้ๆเลยอ่ะ
ใช่
เนอะนี่คือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไปเข้าใจแหละว่าตามสถานที่ต่างๆบางทีเราปวดฉี่เราไปฉี่อะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอกครับว่าตรงนั้นเนี่ยไปใกล้อะไรหรือว่าอะไรหรือเปล่าตรงนี้มีความสำคัญอะไรหรือเปล่าด้วยความไม่รู้ก็ถ้าเพื่อความสบายใจก็ยกมือไหว้ขอขมาเขาหน่อยนึงแล้วกันไม่ใช่ว่าพอไปฉี่เสร็จหรือไปทำอะไรเสร็จก็เดินมาเลยบางทีเอาคิดง่ายๆว่าถ้าเป็นบ้านเรามีคนมาฉี่ใส่เราก็รู้สึกเคืองๆเนาะถูกไหม
ครับ ใช่ถูกต้อง
เพราะนั้นเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเออไปลามาไหว้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนสมัยก่อนที่มีความเชื่อเรื่อง นี้มากๆครับเพราะว่าผมทำค่ายมันเป็นหลายๆพื้นที่เนาะ
ครับ
มันก็จะมีหลายๆความเชื่อกันเคยมีผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่หมู่บ้านหนึ่งเขาบอกว่าต่อให้ไปฉี่แล้วไปยกมือไหว้ เขาก็ไม่ให้อภัยหรอก
อื
สาเหตุเพราะว่าให้เราคิดดูง่ายๆอยู่ๆยกมือไหว้แล้วขอฉี่ใส่หัวหน่อยคุณยอมไหมล่ะ
ม โอ้โอ้โอ้มันก็จริงแหละ
เขาบอกว่า วิธีปลอดภัยที่สุดก็ในทุ่งไม่ต้องฉี่ใส่ต้นไม้หรอกก็นึกว่าจะไปฉี่แล้วก็ฉี่ที่พื้นราบๆนี่แหละ
อ๋อ
ก็ยกมือไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางแหละแต่ก็ฉี่ตรงที่โล่งๆแหละ
อ๋อ ครับ
ปลอดภัยอย่างน้อยถ้าใต้นั้นมันไม่ได้มีศพอยู่อย่างน้อยมันก็ไม่โดนเจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกนี้ที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้
อืม อืมอืมอืม
เขาก็พูดแบบนั้นก็ถือเป็นอีกแนวคิดหนึ่งครับใช้ว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋อโอเคนั่นคือเรื่องราวที่ครูตีนำมาฝากเนาะ
ใช่ครับผม
มีคนนำมาฝากเล่าแล้วก็โอ้โหครูตีมาทีไรสนุกทุกทีเลยครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากๆเลยเช่นกันครับผม
ได้เลยครับครูตีวันนี้ขอบคุณมากนะแล้วก็วันหลังถ้าว่างเว้นจากการทำงานก็เรียนเชิญเนาะ
ครับ ครับผมขอบคุณเช่นกันนะครับนะครับ
ได้เลยครับครู ได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป